เมื่อเราโดนหมายล้มละลายควรทำอย่างไร มาฟังกัน
วันนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับ ด้านกฎหมายกันนิดนึง
ว่า
เรื่อง การได้หมาย
เขาเรียกว่าการได้หมายเลยนะหมายพิทักษ์ทรัพย์ล้มละลาย ถ้าเขานัดวันเวลาในการไต่สวน แบบเปิดเผยถ้าเราไม่ไปตามนัด เราก็ต้องมาติดต่อเพื่อรายงานตัวที่กองบังคับคดีของกองนั้นๆที่ระบุในหมายศาลว่า เป็นกองไหนอย่างกรณีของเคสของผมคือกองที่6เพราะฉะนั้นเราผิดนัดตั้งแต่เดือนธันวาเราก็ต้องมาติดต่อแล้วเขาก็จะทำการนัดใหม่ให้มาที่ กรมบังคับคดีที่บางขุนนนท์นะกองที่6ที่ชั้น5ขึ้นไปแล้วติดต่อเขาแล้วเขาก็จะนัดวันเวลาใหม่ซึ่งเราได้วันนัดแล้วคือวันที่22มีนาของเดือนนี้ แค่นั้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งสิ้นตามนี้นะคะ เห็นไหม